Ciao เพื่อน
สวัสดีจากอิตาลีนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ มาเก็บลูกพลัมป่าค่ะ หรือว่าลูกซูซิน่า ซูซิเน่ เดี๋ยววันนี้จะไปอัปเดตนะคะว่าที่ต้นซูซิเน่ตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ไหมนะคะ
Mm-hmm.
ไปกันค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะที่เรามาเนี่ยจะมีหญ้านะคะสูงสองเมตร แต่ว่าตอนนี้ตัดหญ้าแล้วนะคะ เดินสบายมากค่ะ ออกจากประตูบ้านมาตรงนี้แล้วก็เดินมาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าระวังพวกหนามพวกนี้หน่อยนะคะ แค่นั้นเองที่เหลือก็โล่งเดินสบายค่ะ อันนี้โป้เขาบอกว่าจะเป็นต้นเบอร์รี่นะคะ เนี่ยค่ะ เล็กๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ ค่อยกลับมาดูใหม่อีกทีหนึ่ง แถวนี้ของป่าเยอะค่ะ
I see one there.
เห็นต้นเหลืองๆนั้นไหมคะ เห็นลูกเหลืองๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตรงที่ว่ามีเยอะๆอะค่ะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว เพราะว่านี่คือใต้ต้นซูซิเน่พัมป่าครั้งที่แล้วที่เรามานะคะ ไม่ค่อยจะมีเหลือเลยค่ะ คือหมายถึงว่าไม่ได้ตกลงมานะคะ เพราะว่าหมูป่ามากินหมดเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังมีเหลืออยู่บ้างนะคะ ลูกสีส้มๆ เหลืองๆ นี่ อ่า นี่ไง ยังเหลืออยู่เลย เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ
Mm. No, very buone.
Really?
Very sweet.
อืม
Right? Very sweet now.
อืม หวานอร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆด้วย อืม อร่อย ไปกินกันนะคะ นี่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 
Yeah.
อืม
Amore, can you pick up there?
No cannot <laughs> Too much high ให้โปเก็บให้ค่ะ เพราะว่ามันสูงนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวให้โปเขาเข้าไปเก็บ อืม อืม นี่เลยค่ะ อึ๊บ โอ้ ลูกนี้เหมือนแตกแล้ว อืม มันก็จะมีลูกที่แบบเพื่อนได้ยินเสียงไหมคะ เนี่ยคือเสียงไก่ฟ้าบ้านเราค่ะ
Here. Here, Fagiano.
อย่าปะจ้าเนาะ
Coco.
เนี่ยค่ะ เสียงไก่ฟ้า โอ้นี่ไง a lot เลย เนี่ย give to your colleague tomorrow.
Mm-hmm.
นี่ก็จะมีพวกยุงพวกแมลงเยอะมากนะคะที่อิตาลี คือที่บ้านเราก็มีแต่ยุงกัดเราเนาะ แล้วก็มีแบบยุงลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่แมลงก็กัดนะคะ อืม โอ้ยในนั้นเต็มเลย เหมือนลูกเลมอนเลยเนาะ
Mm-hmm.
โอเค ที่เขาถางหญ้าแล้วนะคะ แถวนี้ก็จะโล่งตามากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ I need to do like this. นี่ค่ะ เยอะมากเลย ไว้ เนี่ยค่ะ ครั้งนี้เราเก็บแบบหวานๆกันเลยนะคะ อือหือ นึกถึงแบบเนาะ มะปรางบ้านเรา เนี่ยค่ะ เด็ดกันแบบง่ายๆ เปรี้ยวๆหวานๆด้วยนะคะ นี่
As you like it, no? Eh.
นี่ค่ะ โอ้ย เหลืองไปหมด ตอนนั้นก็มีเหลืองนะคะ แต่ไม่เหลืองขนาดนี้ อันนี้เหลืองแบบ หวานเลยค่ะ โอเค basta ไหม honey?
Yeah.
Basta โอ้เยอะมากเลยค่ะ โอ้เก็บมาเยอะมากเลย โอเค โป้ชิม อืม
Mmm.
อร่อยใช่ไหม
Really buono.
อืม
Very sweet.
โอ้ยดู แล้วยังมีอีกนะคะ เพื่อนดู มันแบบ สีน่ากินมากค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้มีแมลงทิ้ง เนี่ยค่ะ สีเหลืองทองอร่ามมาก โอ้ย นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เอาไปทำอะไรดีเดี๋ยวนะ ต้องไปค้น <laughs> โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บเพิ่ม นี่ค่ะเพื่อนๆ เยอะมาก อร่อยด้วย
Buonissime.
ไม่ได้ปีนไม่ได้อะไรเลยนะคะ ยืนเก็บกันง่ายๆ โอ้ดูอันนี้ค่ะ สวย โอ้ลูกที่โป้เก็บเนี่ยใหญ่มากเลย อืม โอเค เนี่ยค่ะ เขาก็จะมากินกวางก็มานะคะที่เนี่ย แล้วก็มีไก่ฟ้าด้วยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ต้นนี้แบบใหญ่มาก เด็ดเท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะ ยังมีอีกนะคะด้านบน เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นค่ะ อุโมงค์ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองทานลูกพลัมป่ากันนะคะ นี่เลย อืม โป้เล่าให้ฟังนะคะว่าแม่โป้ค่ะ มาม่านะคะ ก็เคยเอาลูกซูซิเน่ไปทำแยมค่ะ แต่ว่าท่านบอกว่ามันไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราได้ซูซิเน่ค่อนข้างสีเหลืองมานะคะ ก็หลุมใหญ่มากตรงนี้ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่ หลังบ้านโป้ก็จะมีต้นแพรด้วยนะคะ แต่เดี๋ยววันหลังพาไปดูค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเดินกลับบ้านก่อน